หนุมานกองปราบนะครับเป็นทีมตำรวจนะฮะไปคุมตัวกำนันนกไปสอบสวนสภาพก็ยังวิตกกังวลหลังจากรู้ว่า หน่อง คนใกล้ชิด มือปืนคนสำคัญถูกวิสามัญนะครับดับไอ้หน่องซ่านะครับ พฤติกรรม นะครับยังเหิมไม่ยอมตายไม่ยอมให้จับชักปืนยิงสู้ด้านกำนันนกยังปากแข็งโบยไอ้หน่องยิงเอง นะก็ต้องโบยอย่างนี้แหละเพราะไอ้หน่องตายแล้วนะคนตายไม่ได้พูดนะครับ เตรียมหิ้วเค้นต่อที่กองปราบวันนี้หลังจากผบ.ลงนามโอนคดีนะครับเผยเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดถูกถอดด้วยนะครับส่อเค้าทำลายหลักฐานด้านตำรวจไม่หนักใจพยานในเหตุการณ์เนี่ยมีเพียบนะครับ หลังจากที่ไปจับกุมตัวกำนันนกได้แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่เป็นมือปืน นะไอ้หน่องปืนโหดนี่นะครับก็ถูกวิสามัญเหตุว่าต่อสู้กับตำรวจแต่น่าเสียดายครับไม่น่าจะตายเลยน่าจะมาซัดทอดก่อนน่าจะมาให้เหตุผลยิงทำไมใครสั่งการจะได้มีเหตุผลที่ชัดเจนนะครับวันนี้ไปวิสามัญเนื่องจากว่ามีการต่อสู้ซึ่งเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เราก็ได้เป็นห่วงเป็นใยนะครับว่าไม่อยากให้ใครบาดเจ็บแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยว่าถ้ารอดชีวิตกลับมาอย่างน้อยก็ได้ซัดทอดมาที่ กำนันนกถ้าหากกำนันนกเป็นกำนันนกเป็นตัวการจริงๆก็ควรจะได้มีพยานหลักฐานและก็ปากคำที่ชัดเจนมากขึ้นในการเอาผิดนะครับ ไปดูสองข่าวสำคัญนะครับในการที่ไปจับกุมตัวสองผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ หนุมานกองปราบนะครับเป็นทีมตำรวจนะฮะไปคุมตัวกำนันนกไปสอบสวนสภาพก็ยังวิตกกังวลหลังจากรู้ว่า หน่อง คนใกล้ชิด มือปืนคนสำคัญถูกวิสามัญนะครับ ในวันที่แปดกันยายนที่สภ.เมืองนครปฐมพันตำรวจเอกประทักษ์ขวัญนา นะครับผกกห้าบกป ได้ทำหนังสือขอรับตัวนายประวีณจันคล้ายหรือกำนันนกผู้ต้องหาตามหมายจับ คดียิงสารวัตรทางหลวงเสียชีวิตครับ เพื่อจะดำเนินการสอบสวนตามกฎหมายถึงผู้กำกับสภ.เมืองนครปฐมตามหนังสือ หนังสือคอดอด่วนที่สุดที่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง จุด สอง สอง ทับ สองห้าหกหก ลงวันที่เจ็ดกันยายนหกหก เรื่องแจ้งบันทึกตำรวจกรณีอนุญาตให้โอนคดีอาญา ที่ หนึ่งหกหนึ่งหก ทับ สองห้าหกหก ของสภ.เมืองนครปฐมให้บกป.รับผิดชอบฝ่ายเดียวโดยพนักงานสอบสวนบกป.รับผิดชอบทำการสอบสวนฝ่ายเดียวกกห้าบกป.จึงรับตัวนายประวีณจันคล้ายผู้ต้องหาซึ่งถูกควบคุมตัวได้ที่สภ.เมืองนครปฐมมาทำการควบคุมที่กกห้าบกป.นะครับเพื่อจะดำเนินการสอบสวนตามกฎหมายต่อไปโดยมีทีมหนุมานของกองปราบพร้อมอาวุธรับตัวขึ้นรถเบนซ์กองปราบและก็มีรถยนต์เจ้าหน้าที่กองปราบชุดคุ้มกันปิดท้ายทางออกอีกทีหนึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าอาการของนายประวินจันคล้ายหรือกำนันนกมีอาการอิดโรยและวิตกกังวลมากเนื่องจากเพิ่งรู้ว่านายหน่องเนี่ยมือขวาของตนเอง ที่ยิงตำรวจทางหลวงเนี่ยตายโดนวิสามัญฆาตกรรมที่จังหวัดกาญจนบุรีหลังจากหลบหนีไปแล้วก็ตามไล่ล่ากันนะครับ เหตุการณ์ที่ตำรวจวิสามัญเนี่ยนะครับจากข่าวต่อเนื่องกันเลยนะเรามาดูนะครับไอ้หน่องเนี่ยนะครับ มีบางคนเรียกว่าไอ้หน่องท่าผานะฮะแต่ว่าสุดท้ายโดนตำรวจวิสามัญเพราะเหิมไปยิงสู้กับตำรวจนะครับ ที่ไม่ยอมให้จับนะครับส่วนกำนันนกเนี่ยโยนบาปให้ลูกน้องที่ตายแล้วนะครับเพราะงั้นผมจึงบอกว่าไม่อยากให้เกิดการตายอยากจะให้จับมาให้ได้เป็นๆนะครับอย่างน้อยก็ได้สืบสวนสอบสวนและหลักฐานมันจะมัดตัวมากขึ้นใครสั่งใครร่วมขบวนขบวนการจู่ๆไปยิงเขาได้ยังไงนะครับ ดับไอ้หนองซ่านะครับ พฤติกรรม นะครับยังเหิมไม่ยอมตายไม่ยอมให้จับชักปืนยิงสู้ด้านกำนันนกอันนี้เราไม่ได้เห็นภาพนะ นะครับอันนี้ก็ต้องให้ความความยุติธรรมกับผู้ตายด้วยเพราะว่าเราไม่ได้เห็นภาพตอนยิงสู้กับตำรวจนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามรายงานไปก่อนตามนี้แล้วกันชักปืนยิงสู้ด้านกำนันนกยังปากแข็งโบยไอ้หนองยิงเองนะก็ต้องโบยอย่างนี้แหละเพราะไอ้หนองตายแล้วนะคนตายไม่ได้พูดนะครับเตรียมหิ้วเค้นต่อที่กองปราบวันนี้หลังจากผบ.ลงนามโอนคดีนะครับเผยเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดถูกถอดด้วยนะครับส่อเค้าทำลายหลักฐานด้านตำรวจไม่หนักใจเห็นพยานเหตุการณ์พยานในเหตุการณ์เนี่ยมีเพียบนะครับ เวลาตีห้าของสี่สิบห้านาทีของวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวรายงานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดคลี่คลายคดีกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำกำลังไปปิดล้อมซอยโรงเจ ล้างหลังวัดพระแท่นดงรังอำเภอท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรีครับเพื่อจะจับกุมนายธนัชชัยหรือหน่องหมั่นมากผู้ต้องหาตามหมายจับที่จอจานสี่หกสองทับสองห้าหกหกลงวันที่เจ็ดกันยายนหกหกครับ ที่ก่อเหตุยิงพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวนะครับ ตำรวจทางหลวงนายนี้นะครับ ตำแหน่งสวทลหนึ่งกกสองบกทลจนเสียชีวิต แต่ว่าระหว่างการปิดล้อมคนร้ายมีพฤติกรรมต่อสู้ขัดขวางชักอาวุธปืนยิงใส่ต่อสู้เพื่อที่จะหลบหนีจึงเกิดการยิงปะทะไปมาสักครู่หนึ่งกระทั่งเมื่อสิ้นเสียงปืนนะครับพบร่างนายธนัญชัยนอนสิ้นลมหายใจอยู่บริเวณข้างรถยนต์กระบะของเจ้าตัว รายงานข่าวยังแจ้งต่อว่าภายหลังสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งลงนามโอนคดีดังกล่าวไปอยู่ในความรับผิดชอบนะครับ ให้มันสิ้นแดนเขตที่ก่อเหตุไปเพื่อจะได้ไม่มีใครมาสงสัยว่าเดี๋ยวมีคนอื่นมาช่วยเหลืออีกนะก็โอนคดีเหล่านี้ไปที่กองบังคับการปราบปรามหรือบกป.แล้วนั้นทางพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผบกป.สั่งการให้พันตำรวจเอกประทักษ์ขวัญนา ผู้กำกับห้าบกป.พร้อมกับพนักงานสอบสวนกกห้าบกป.เตรียมการเบิกตัวนายประวีณจันคล้ายหรือกำนันนกอายุสามสิบห้าปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครปฐมที่จอจานสี่หกเก้าทับสองห้าหกครับลงวันที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในความผิดฐานเป็นผู้ใช้ผู้อื่นกระทำความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพยายามฆ่าผู้อื่นซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาดังกล่าวออกจากห้องควบคุมสภ.เมืองนครปฐมแล้วนำตัวพามายังกองปราบปรามบกป.เพื่อทำการสอบปากคำต่ออย่างละเอียดพร้อมจัดกำลังเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษหนุมานกองปราบพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือเฝ้ารักษาอย่างแน่นหนาตลอดเส้นทางครับ รายงานข่าวยังบอกต่อไปว่าหลังจากนายประวีณตัดสินใจมอบตัวก็คือกำนันนกเนี่ยเข้ามอบตัวในช่วงเย็นที่ผ่านไปแล้วนั้นอยู่ในการควบคุมของกองปราบกับสภ.เมืองนครปฐมตลอดทั้งคืนเจ้าตัวยืนกรานปฏิเสธในข้อกล่าวหาและอ้างนะครับอ้างอย่างนี้บอกไม่ได้เป็นผู้สั่งให้นองเนี่ยไปยิงนะครับ นะซึ่งนองเนี่ยไปยิงเองไปยิงพันตำรวจตรีศิวกรเองแต่ยอมรับว่าอยู่ในเหตุการณ์จริงและสิ่งที่นายธนัญชัยทำนั้นเป็นการตัดสินใจของเจ้าตัวเองครับไม่ได้เกี่ยวกับการตัดสินใจของตนเองอย่างไรก็ตามแม้นายประวีณจะยืนกรานปฏิเสธแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้หนักใจครับเพราะถือว่าเป็นสิทธิของผู้ต้องหามั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่โดยเฉพาะคำให้การของพยานผู้เห็นเหตุการณ์ขณะเกิดเหตุที่ล้วนไปในทิศทางเดียวกันว่าก่อนเกิดเหตุนายประวีณได้เดินไปที่โต๊ะของกลุ่มลูกน้องครับก่อนจะมีการพูดคุยอะไรบางอย่างกับนายธนัญชัยจากนั้นหลังจากหลังจากพูดคุยกับลูกน้องประมาณห้านาทีเท่านั้นเองครับนายธนัญชัยก็ลุกจากโต๊ะแล้วก็ตรงมาที่ผู้ตายชักอาวุธปืนยิงกระหน่ำใส่จนเสียชีวิตและมีผู้ได้รับบาดเจ็บ นะครับรายงานยังแจ้งอีกว่าจากแนวทางการสืบสวนยังทราบว่าขณะเกิดเหตุตัวนายประวีณอยู่ในอาการมึนเมาสุราอย่างหนักนะครับและเริ่มตั้งวงดื่มกับลูกน้องมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณบ่ายสามก่อนจะมาเกิดเหตุในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันเดียวกันนอกจากนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบความผิดปกติครับ หลักฐานในที่เกิดเหตุหลายอย่างโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับกล้องวงจรปิดนั้นครับถูกทำลายหรือเปล่า พบว่ามีร่องรอยการรื้อถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดทั้งภายในบ้านและบริเวณโดยรอบออกทั้งหมดครับซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบให้แน่ชัดว่าได้รื้อจริงหรือไม่ซึ่งหากมีการกระทำดังกล่าวถือว่าเข้าข่ายทำลายพยานหลักฐานในทางคดีครับคือถ้าพิสูจน์ได้ว่ารื้อและทำลายพยานหลักฐานทางคดีแม้จะไม่มีภาพ ในขณะสั่งการหรือใดๆก็ตามนะครับให้ไปยิงแต่มันก็จะมี ความน่าสงสัยและมีน้ำหนักมากขึ้นต่อคดีนะครับเพราะว่าคนถ้าบริสุทธิ์ใจเนี่ยมันควรจะเปิดเผยหลักฐานด้วยซ้ำเพราะหลักฐานนั้นจะเป็นเครื่องยืนยันว่าไม่ได้สั่งและเวลามันก็ห่างกันในนี้มันกระชั้นชิดเกินไปสั่งปุ๊บทำปั๊บสั่งปั๊บทำปุ๊บในเวลามึนเมานะครับมันก็กลายเป็นเรื่องที่คนในเหตุการณ์เห็นและคนในเหตุการณ์ก็ชี้ไปทางเดียวกันว่ามึงนั่นแหละสั่งยิงทำนองนี้นะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์